เดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีเลี่ยมพระนะครับ พื้นฐานนะครับ พื้นฐานผมแนะนำให้ เลี่ยมเป็นเหรียญกลมกับเหรียญรูปไข่ก่อนครับ หรือ ไม่ก็เอาเหรียญ10เหรียญ5มาฝึกหัดเลี่ยมก่อนนะครับ โอเคเรามาดูวิธีกันนะครับ ก่อนอื่นก็ ใช้ อะคริลิก 2.5 นะครับทำเป็นบล็อกตัวผู้ก่อน ทำบล็อกตัวผู้นะครับ เลื่อยออกมานะครับ นี่ครับเลื่อยออกมาแต่งแล้วก็จะได้แบบนี้นะครับ ให้เราแต่งให้ติดเส้นเลยนะครับ เพราะว่าเราใช้ดินสอวาดมันจะกว้างกว่า พระอยู่นิดนึงอยู่แล้ว นี่ครับมันจะพอดีถ้าเราเลื่อยติดเส้นมันจะพอดีนะครับ โอเคเดี๋ยวมาทำบล็อกตัวเมียกันนะครับ บล็อกตัวเมียใช้เป็น สำหรับมือใหม่ผมแนะนำให้เป็นอะคริลิก3มิลครับ ตัวผู้ 2.5 ตัวเมีย3มิล ตัวเมียจะหนากว่านิดนึงนะครับ นี่ สำหรับมือใหม่ครับมันจะทำให้เพิ่มแรงกดเรานะครับ ถ้าบล็อกตัวเมียหนากว่ามันจะกดง่ายและฝามันจะเรียบ เดี๋ยวเราเก่งแล้วเราค่อย ใช้ขนาดเดียวกันได้นะครับ ถ้าเป็นมือใหม่ผมแนะนำให้หนากว่านะครับตัวเมีย โอเคเดี๋ยวมาดูวิธีทำบล็อกตัวเมียกันครับ เดี๋ยวผมจะสอน ทำดินสอเปิดบล็อกนะครับ เพราะว่าสำหรับมือใหม่คงยังไม่มีปากกาหรืออะไรเปิดบล็อก จะเอาที่มันหาง่ายนะครับ อันนี้เป็นคัตเติ้ลบัดนะครับ นี่ โอเคเดี๋ยวมาดูวิธีทำครับ นี่ครับดินสอ เอาไส้เข้าไปก่อนนะครับ เนี่ยแล้วก็เอาสวมเข้าไปเลยนะครับ มันจะแน่นพอดีเลย แบบนี้ สวมแล้วเราก็ตัดปลายออก ตัดที่เกินออกนะครับ นี่นะครับ มันจะได้1 มิลโดยรอบ โอเค ขีดเส้นกึ่งกลางนะครับ นี้ แล้วก็เอา บล็อกตัวผู้เราทาบให้เส้นกึ่งกลางเท่ากันนะครับ นี่แล้วก็เอาดินสอเปิดบล็อกเรา วาดรอบไปเลยนะครับ รอบไปแล้วเราทำเส้น เพื่อให้เวลาเรากดเราจะได้รู้ว่า มันอยู่ตรงไหนนะครับ นี่ ดินสอเปิดบล็อกมันจะได้อย่างนี้นะครับ แสงมัน โอเค เนี่ยมันจะได้เส้นรอบ ห่าง1 มิลโดยรอบนะครับ ไม่ค่อยชัดนะครับแสงมัน โอเคนะครับ เลื่อยวงในออกมานะครับ เจาะรูในวงนะครับแล้วก็เอา เลื่อยฉลุ ใส่เข้าไปนะครับ นี่ เดี๋ยวผมขัดเลื่อยแป๊บนะครับ เดี๋ยวเอาให้ดู นี่นะครับเอาบล็อกตัวเมียเข้าไปข้างในแบบนี้ครับ สำหรับมือใหม่ จะยังไม่รู้นะครับ โอเคแล้วเราก็เลื่อยให้ชิดเส้น จากด้านในนะครับ นี่ครับเลื่อยเอาข้างในออกครับแล้วก็ ออกมา ทีนี้เราใช้ตะไบแต่งให้ใกล้เส้นนะครับ เลื่อยแต่งแล้วจะได้อย่างนี้นะครับ นี่เลื่อยให้ใกล้เส้นนะครับ แล้วเราลองเอาทาบดู นี่นะครับ มันจะได้1 มิลโดยรอบนะครับ โอเค